ใครพร้อมจะให้ผมเปิดซองแล้ว จิ้มลิงก์ด้านล่างให้ผมหน่อยครับใครพร้อมจะให้ผมเปิดซองแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างเปิดให้ตอนนี้เลยจ้ะ ท่านใดนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์ เปิดซอง จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วให้พิมพ์คำว่าเปิดซองนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย นะน้องช้านะครับ ฉีกเรียบร้อยนะครับฉีกเรียบร้อยแล้วนะฉีกเรียบร้อยแล้ว แนวทางอยู่ตรงนี้นะครับแนวทางอยู่ตรงนี้แล้วจ้าแนวทางอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เห็นไหมจ้าเห็นไหมจ้า โอ้ยหัวกลมๆเห็นแล้ว <laughs> เห็นแล้วหัวกลมๆนะครับซองแดงเด้อพี่น้องซองแดง ซองแดงรัฐบาลงวด16มีนา2565นะครับ ใครต้องการสายด่วนเดี๋ยวสายด่วนลงให้คืนนี้ประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับประมาณ 3-4 ทุ่ม4 ทุ่มแล้วกันนะตีไปเลย4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่มใครที่อยู่ในกลุ่มนะครับอย่าเพิ่งไปไหน อยู่ในกลุ่มแล้วนะครับรอได้เลย รอรับเลขสายด่วนได้เลยนะครับแล้วก็กลุ่มนะครับ กลุ่มเข้าฟรี กลุ่มให้เข้าฟรีนะครับเข้าฟรีทุกคนทุกท่านที่ดูไลฟ์สดนะตอนนี้ นะผู้ใดบ่ได้เบิ่งไลฟ์สดบ่ได้เข้า เนาะ เลขซอง16มีนา2565นะครับ พึบพับพึบพับพี่น้องโอ้โทโทโทนะครับ นี้นะครับผม พึบพับพึบพับนะครับ แนวทางรัฐบาล นะครับแนวทางรัฐบาลตัวฟันงวดนี้นะครับตัวฟันงวดนี้ รัฐบาลตัวฟันงวดนี้นะครับ ฟัน9แนวทางรัฐบาลงวดประจำวันที่16มีนา2565นะครับรัฐบาลงวดนี้ฟัน9ครับผม รัฐบาลงวดนี้ฟัน9นะครับเพราะฉะนั้น เลข ตัวเจาะก็จะมีดังนี้นะครับ96 39ฟัน9เลยครับ96 39ฟัน9 9 6 3 9นะครับเลขตัวฟันดังนี้นะครับ ต่อไป นะต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นเลขตัวกัน เลขตัวกัน ตามนี้นะครับเลขตัวกันตามนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้จิ้มลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้ากลุ่มฟรีนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วเพิ่มเพื่อนแจ้งแอดมิน ได้เลยตอนนี้นะครับจบไลฟ์สดนี้กลุ่มปิด นะครับจบไลฟ์สดนี้กลุ่มปิด รับฝันดีครับผม <laughs> นะ <laughs> นะจบไลฟ์สดนี้กลุ่มปิดหลับฝันดี พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่อีกรอบ ก็จะ ก็สิมี เลขซองนี่ล่ะผมก็สิเปิดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับมื้ออื่นเช้าเฉพาะคนที่บ่ทัน นะ ตัวกันนะครับตัวกันรัฐบาลงวดนี้กัน5ชุดตัวเจาะนะครับ15 52เลขอันหมดเลยนะครับแถวบนบอกเลยนะครับแถวบนแถวนี้นะ บอกผมเริ่มบอกไปตั้งแต่วันที่6มีนา นะครับตั้งแต่6มีนาผมเริ่มบอกไปเลย นะครับเริ่มบอกชุดแถวบนน่ะเริ่มบอกตั้งแต่วันที่6มีนา นะครับ เนาะ ต่อไปนะครับต่อไปเลขหมัดเดียวจิ้ม แล้วเข้าไม่ได้ค่ะเอา จิ้มเสร็จนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเสร็จเพิ่มเพื่อนเราต้องแจ้งแอดมินนะครับเราต้องแจ้งแอดมินนะไม่ใช่ว่าจิ้มปุ๊บจะได้เข้าปั๊บนะครับจิ้มแล้วก็ต้องเพิ่มเพื่อนแล้วก็แจ้งแอดมินเพิ่นเนาะ เดี๋ยวแอดมินถึงเข้ากลุ่ม นะ ต่อไปนะครับต่อไปพี่น้องนะครับต่อไปเลขหมัดเดียว หมัดเดียวหมัดเดียว หมัดเดียวรัฐบาล หมัดเดียวรัฐบาล หมัดเดียวรัฐบาลนะครับ7337เลขด้านล่างจะเป็นเลข3ตัวนะครับเลขที่อยู่ด้านล่างต่อจากเลขหมัดเดียวนะครับตรงนี้ จะเป็นเลข3ตัวเลขด้านล่างนะครับจะเป็นเลข3ตัวนะ <laughs> สาธุเจ้ามือมันอ่านรอแล้วนะครับ96ไม่อั้นครับผม ต่อไปเลข3ตัวนะครับ3ตัวดังนี้ สายด่วนยังไม่มานะครับสายด่วนยังไม่มา เนี่ย เอาเบิ่งคักๆพี่น้องดูชัดๆนะครับ ดูชัดๆนะครับผม ดูชัดๆนะดูชัดๆนะครับ ใครแคปได้แคปเนาะ มันมีลูกกุญแจล็อกอยู่ เอาเหรอ แม่นดิครับ เรียงแบบ ตรงๆ957ใช่ใช่ใช่นะแนวตรง แนวตรงก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเป็นแนวตรงเนาะ957นะครับเอาง่ายๆเนี่ยเอา2ตัวนี้ได้ก็ดีนะเนี่ย95เนี่ย นะครับเอา2ตัวนี้ก็ได้ก็ดีแล้วนะครับนะก็สาธุสาธุกับน้ำเดียว นะครับ957อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามันไปตรงกับเลขดังเขาก็เสียใจด้วยนะครับเขาก็ว่าจำเป็นต้องเล่นก็ได้ นะครับเนาะแต่95นี่ก็น่าเล่นนะครับตัวแดงนะตัวแดง95น่าเล่นนะครับใครที่กำกึ่งกึ่งว่าเล่นแน่ว่าเล่นแน่นะครับแนะนำ95เล่นได้เด้อพี่น้องนะครับ95เล่นได้นะครับหรือท่านใดอยากหรือท่านใดนะชอบชุดเลข3ตัว ชอบชุดเลข3ตัวนะครับ957ชุดนี้เลยเล่นได้ เฉพาะคนที่ชอบเลขชุด3ตัวนะ957 179 957 179นะครับหรือ9 953อะไรประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับคนที่มักเลข3ตัวเขาเจ้าก็สิเบิ่งไปของเพิ่นละผมว่าจำเป็นต้องแนะนำด้วยซ้ำไปแห่งผมแนะนำมันแห่งเสียเป็นการหลายเกินไปนะครับเอาเป็นว่าใครชอบตัวไหนนะครับหยิบจับเอาไปเล่นได้แนวทางอยู่ในนี้นะครับเนาะหลากหลายความคิดเห็นพี่น้องนะครับแต่ละคนมองบ่คือกันนะครับหรือจะตามแค่ชุดนี้ก็ได้นะครับเลข3ตัวเอาแค่นี้ก็ได้ นะครับเนาะ เอาแค่นี้ก็ได้นะครับตัวอื่นก็จังว่ากัน โอ้73อันอายุของสรพงษ์นะครับป้าเคยสักผมบอกเร็วกว่านี้ <laughs> นะครับ แนวทางตามนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยงวดรัฐบาลงวดนี้ขอให้ปังขอให้ปังนะครับ16 มีนา 2565งวดนี้ขอให้ปังนะครับ เลขซองนะครับซองแดงรัฐบาล16 มีนานะครับฟัน9ชุดตัวเจาะนะครับ9639นะครับชุดตัวกัน5นะครับ เจาะ1552นะครับเลขหมัดเดียวงวดนี้73แล้วก็เลข3ตัว179ฝากไว้ด้วยนะครับฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างก่อนจากกันนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างใครที่ยังไม่เคยจิ้มนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วเพิ่มเพื่อนก่อนจากกันนะครับขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับเนาะ อ๋อ37อายุแตงโมอีกนะครับอายุคุณแตงโมอีก นะ โอเคนะครับฝันดีทุกคนนะครับฝันดีทุกคนนะ ผมก็จะเก็บซองแล้วนะเก็บซองแล้ว